วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้คำแนะนำกระบวนการบริการห้องพักสำหรับผู้ป่วยใน แผนกศูนย์รับผู้ป่วยใน ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
การเปิดให้บริการ วันจันทร์ถึงศุกร์ เปิดให้บริการเวลา 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดให้บริการเวลา 8 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ 037 639725 ถึง 6 และ 037 395 085 ถึง 6 ต่อ 10022 และ 10137
ห้องพักผู้ป่วยแต่ละประเภท และราคาของห้องพัก
สามัญราคา 400 บาทต่อวัน รวมค่าอาหาร 3 มื้อ เบิกค่าเตียงนอนได้ทั้งหมดในทุกสิทธิ์การรักษา โดยเตียงจะจัดเป็นล็อก ล็อกละ 5 เตียง มีพัดลมประจำเตียง มีตู้เย็นล็อกละ 1 เครื่อง ญาติเข้าเยี่ยมได้ตามเวลาที่กำหนด แต่ไม่สามารถเฝ้าได้
ห้องพิเศษรวม ราคา 800 บาทต่อวัน รวมค่าอาหาร 3 มื้อ รับเฉพาะผู้ป่วยคลอด และผู้ป่วยสูตินรีเวช เป็นห้องแอร์หนึ่งห้อง รับผู้ป่วยได้ 3 เตียง มีโซฟาสำหรับญาติ 3 ตัว มีตู้เย็นห้องละหนึ่งเครื่อง เฝ้าได้เฉพาะญาติผู้หญิง หรือจะไม่เฝ้าก็ได้
ห้องพิเศษเดี่ยว ราคา 2,000 บาทต่อวัน รวมค่าอาหาร 3 มื้อ เป็นห้องแอร์ มีกิฟต์เซตแรกเข้าให้ ในกิฟต์เซตประกอบไปด้วย ทิชชู่ 2 ม้วน น้ำเปล่า 1 ขวด แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ห้องพิเศษเดี่ยวต้องมีญาติเฝ้าหนึ่งคนตลอด 24 ชั่วโมง มีโซฟา หมอน และผ้าห่มให้บริการสำหรับญาติหนึ่งชุด ไม่มีของใช้ส่วนตัวสำหรับญาติที่มาเฝ้าไข้ ญาติที่เฝ้าควรต้องมีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นอุปสรรคต่อการนอนหลับ ญาติสามารถเฝ้าได้หนึ่งคน สามารถเปลี่ยนคนเฝ้าได้หากจำเป็น ไม่สามารถนำเด็กมาเฝ้าด้วยได้ ญาติสามารถเข้าเยี่ยมได้ตามเวลาที่กำหนด ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า 7 ปีเข้าเยี่ยมผู้ป่วย
ห้องพิเศษ VIP ราคา 3,500 บาทต่อวัน จะแตกต่างจากห้องพิเศษเดี่ยว คือห้องแฝดสำหรับใช้รับรองญาติได้อีกหนึ่งห้อง มีประตูที่สามารถเดินเชื่อมถึงกันได้
อัตราการเบิกค่าห้องพิเศษตามสิทธิการรักษา สิทธิรัฐวิสาหกิจ เบิกราชการ ผู้รับบริการสามารถเบิกได้ตามสิทธิ์ของแต่ละท่าน สิทธิ์เบิกจ่ายตรง เบิกได้ 1,000 บาทต่อวัน สิทธิประกันสังคม เบิกได้ 400 บาทต่อวัน สิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทอง เบิกค่าห้องพิเศษได้ 400 บาทต่อวัน สิทธิ์ชำระเงินเองหรือสิทธิ์ชำระเงินสด ผู้รับบริการต้องวางมัดจำค่ารักษาล่วงหน้า 15,000 บาท ผู้ป่วยคลอดบุตร ชาวไทยวางมัดจำ 10,000 บาท ชาวต่างชาติวางมัดจำ 15,000 บาท
ขั้นตอนการจองห้อง เมื่อท่านได้รับบัตรนัดเพื่อนอนโรงพยาบาล จากแผนกที่ท่านตรวจ ให้ท่านนำบัตรนัดที่ได้รับมาติดต่อที่แผนกศูนย์รับผู้ป่วยใน ช่องรับบริการที่ 28 29 หรือ 30 ซึ่งตั้งอยู่ชั้น 1 บริเวณด้านหน้าห้องยาและการเงิน
ข้อมูลที่ท่านควรเตรียมความพร้อมก่อนมาจองห้องคือ สิทธิการรักษาของท่าน เหตุผลของการนอนโรงพยาบาลในครั้งนี้ เช่น นัดมาผ่าตัด นัดมาส่องกล้อง หรือนัดมาให้เคมีบำบัด แพทย์ผู้มีคำสั่งการรักษาให้ท่านนอนโรงพยาบาล ประเภทของห้องที่ท่านต้องการจะจอง
เมื่อเจ้าหน้าที่ศูนย์รับผู้ป่วยในดำเนินการจองห้องเสร็จสมบูรณ์แล้ว ท่านจะได้รับแผ่นพับ ซึ่งด้านหลังจะระบุรายละเอียดการจองห้องของท่านไว้ ในวันที่ท่านมานอนโรงพยาบาล กรุณานำแผ่นพับดังกล่าว มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่แผนกผู้ป่วยนอก ในแผนกที่นัดท่านไว้ และเจ้าหน้าที่ศูนย์รับผู้ป่วยใน เพื่อยืนยันว่าท่านได้จองห้องกับแผนกศูนย์รับผู้ป่วยในไว้เรียบร้อยแล้ว
การจองห้องล่วงหน้า เป็นเพียงการลงชื่อเพื่อจองคิว ไม่ได้เป็นการยืนยันว่าจะได้ชนิดของห้องตามที่ได้จองไว้ ซึ่งผู้รับบริการจะได้ทราบผลของการจองห้องในวันที่ท่านมานอนโรงพยาบาล หากท่านจองห้องพิเศษไว้ ท่านต้องเตรียมญาติที่จะมาเฝ้ามาพร้อมกันด้วย เนื่องจากต้องขึ้นไปที่หอผู้ป่วยในพร้อมกัน แต่ถ้าในวันนั้นไม่ได้ห้องพิเศษตามที่จองไว้ เนื่องจากห้องยังไม่ว่าง หรือยังไม่ถึงคิว ท่านอาจได้นอนเตียงสามัญ ซึ่งญาติจะเฝ้าไม่ได้ และเมื่อห้องพิเศษว่าง หรือถึงคิวของท่าน ทางแผนกศูนย์รับผู้ป่วยใน และหอผู้ป่วยที่ท่านนอนอยู่ จะประสานงานกัน เพื่อทำการย้ายห้องพิเศษให้ท่านในภายหลัง
การเตรียมความพร้อมก่อนมานอนโรงพยาบาล การเตรียมตัวของผู้ป่วย สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ ยาโรคประจำตัว งดยาตามที่แพทย์สั่ง เพื่อเตรียมตัวมานอนโรงพยาบาล สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัว เตรียมเอกสารสิทธิ์ หนังสือส่งตัวที่ถูกต้องตามการรักษา และเวลาครอบคลุมถึงการนอนโรงพยาบาลในครั้งนี้ เตรียมเงินเพื่อมัดจำในสิทธิ์ชำระเอง และเงินมัดจำส่วนเกินค่ารักษา กรณีผู้ป่วยคลอดที่ใช้สิทธิประกันสังคม ผู้ป่วยต้องชำระเงินสด และนำไปเบิกกับสำนักงานประกันสังคมในภายหลัง
สำหรับญาติที่จะมาเฝ้าผู้ป่วยนั้น ญาติต้องเตรียมของใช้ส่วนตัว รวมทั้งเสื้อผ้าและอาหารมาเอง เนื่องจากทางโรงพยาบาลไม่มีบริการในส่วนนี้
การปฏิบัติตัวเมื่อถึงวันนัดนอนโรงพยาบาล กรณีในบัตรนัดระบุคลินิกที่นัดเป็นแผนกผู้ป่วยนอก ให้ผู้รับบริการปฏิบัติดังนี้ เสียบบัตรประชาชนที่ตู้ลงทะเบียนอัตโนมัติ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้น 1 หน้าห้องเวชระเบียน เพื่อยืนยันการเข้ารับบริการของโรงพยาบาล ท่านจะได้รับเอกสารจากตู้อัตโนมัติ เป็นลำดับเลขการเข้ารับบริการ ซึ่งลำดับเลขดังกล่าว ไม่ใช่ลำดับคิวในแผนกผู้ป่วยนอก หลังจากนั้นให้ท่านนำเอกสารที่ได้รับจากตู้อัตโนมัติ ไปติดต่อที่เคาน์เตอร์พยาบาล ตามแผนกที่ระบุไว้ในบัตรนัด สำหรับผู้รับบริการที่ได้ดำเนินการจองห้องไว้ล่วงหน้าแล้วนั้น แผนกผู้ป่วยนอกที่ทำการนัดผู้รับบริการไว้ จะประสานงานกับแผนกศูนย์รับผู้ป่วยใน เพื่อสอบถามผลการจองห้อง ท่านจะได้รับทราบผลการจองห้องในตอนเช้า ที่ท่านมาติดต่อที่แผนกผู้ป่วยนอก ตามที่นัดท่านไว้ ซึ่งพยาบาลที่แผนกผู้ป่วยนอกจะเป็นผู้แจ้งผลการจองห้องให้ท่านได้รับทราบ เมื่อพยาบาลที่แผนกผู้ป่วยนอก แจ้งให้ท่านดำเนินการเพื่อนอนโรงพยาบาล ท่านจะได้รับเอกสารคำสั่งการรักษาการนอนโรงพยาบาล จากพยาบาลที่แผนกผู้ป่วยนอก ให้ท่านปฏิบัติดังนี้ นำเอกสารทั้งหมดไปตรวจสอบสิทธิการรักษาที่งานสิทธิประโยชน์ ช่องรับบริการที่ 1 หรือ 2 เมื่อตรวจสอบสิทธิการรักษาเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านนำเอกสารทั้งหมดมาติดต่อที่แผนกศูนย์รับผู้ป่วยใน ช่องรับบริการที่ 28 29 หรือ 30 เพื่อดำเนินการจัดทำเอกสารการนอนโรงพยาบาลให้ท่าน ในกรณีที่ท่านต้องฝากเงินมัดจำ ให้ท่านติดต่อแผนกการเงิน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้น 1 ใกล้ๆห้องยา ก่อนที่ท่านจะขึ้นไปที่หอผู้ป่วยใน
กรณีในบัตรนัด ระบุแผนก ศูนย์รับผู้ป่วยใน ให้ท่านปฏิบัติดังนี้ นำบัตรนัด และเอกสารยืนยันการจองห้อง มาติดต่อที่แผนกศูนย์รับผู้ป่วยใน ช่องรับบริการที่ 28 29 หรือ 30 ท่านจะได้รับเอกสารการนอนโรงพยาบาล จากเจ้าหน้าที่ศูนย์รับผู้ป่วยใน หลังจากนั้นให้ท่านนำเอกสารทั้งหมดไปติดต่องานสิทธิประโยชน์ ช่องรับบริการที่ 6 หรือ 7 เพื่อตรวจสอบสิทธิการนอนโรงพยาบาล เมื่อท่านตรวจสอบสิทธิการนอนโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกลับมานั่งรอบริเวณด้านหน้าศูนย์รับผู้ป่วยใน เพื่อรอการประสานงานกับหอผู้ป่วยใน และเพื่อจัดทำเอกสารการนอนโรงพยาบาล ตามลำดับคิวการเข้ารับบริการของท่าน กรณีที่ท่านต้องฝากเงินมัดจำ ให้ท่านติดต่อฝากเงินมัดจำได้ที่แผนกการเงิน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้น 1 ใกล้ๆ ห้องยา และนำใบเสร็จการฝากเงินมาแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ศูนย์รับผู้ป่วยใน เพื่อยืนยันว่าท่านได้วางเงินมัดจำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นท่านจะได้รับเอกสารการนอนโรงพยาบาลจากศูนย์รับผู้ป่วยใน และท่านจะขึ้นไปยังหอผู้ป่วยในได้ตามลำดับ
ขอขอบพระคุณในการรับชมวิดีโอเกี่ยวกับระบบบริการห้องพักสำหรับผู้ป่วยใน หากท่านมีข้อสงสัย หรือมีข้อเสนอแนะ เพื่อโอกาสพัฒนา ท่านสามารถแจ้งได้ที่งานศูนย์รับผู้ป่วยใน เรายินดีพัฒนาเพื่อสร้างความพึงพอใจอย่างสูงสุดให้กับผู้รับบริการ